คำตอบของเกมเมอร์ hardcore กับความมันโคตรเกม ระบบเทพ Auto Bot ที่สุดของระบบ bot in-game โคตรอัจฉริยะ เวลขึ้นทั้งวัน Auto Move โคตรเด็ด ตัวจริงเรื่อง map คลิกเดียวเที่ยวได้ทั้งเซิร์ฟ Battlefield ชาติไหนก็ใส่กันได้ ระบบ Battlefield สมรภูมิเลือดแพ้คือตาย Quest ครบตัวพ่อ อยากรวย อยากเทพ เลือกได้ สัมผัสสุดยอดระบบ in-game ใน Exorcist